อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มือเปิดเยอะเลยนะคะ ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าเราเพิ่งถอนผักบุ้งเสร็จนั่นเอง ผักบุ้งปลูกง่ายรายได้ดี เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนมาปลูกผักบุ้งกันเลยนะคะ ไปค่ะ ขั้นตอนการเตรียมดินที่จะปลูกผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่าย แต่ว่าจะชอบใช้ดินที่มีความโปร่งร่วนซุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดิน หรือทรายก็สามารถปลูกผักบุ้งได้ แต่ว่าจะต้องมีสารอาหารเพียงพอนั่นเองนะคะ ในที่นี้เนี่ยหมูอ้วนใช้ดินนะคะ เพราะอันนี้เป็นดินเก่า ดินเก่าที่หมูอ้วนปลูกผักสลัดนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาปลูกผักบุ้ง ก็คือถ้าใครที่มีดินเก่าอยู่แล้วเนี่ยต้องตรวจสอบดินของเราก่อนว่ามีความโปร่งไหม ความโปร่งหมายถึงว่าถ้าเรา ถ้าเราพรวนดินนะคะ จิ้มดินไปแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเราทำท่าจิ้มดินแบบนี้ ดินจะต้องร่วนซุยขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าดินมีความโปร่งนะคะ โปร่งแบบนี้ แต่ถ้าเราจิ้มดินไปแล้วเนี่ย จิ้มก็ไม่ลงหรือจิ้มไปแล้วขึ้นมาเป็นก้อน อย่างนั้นดินไม่มีความกบ ไม่มีความโปร่ง มันจะปลูกผักบุ้งยากนะคะ ฉะนั้นดินต้องมีความโปร่งแบบนี้เลย ถ้าดินมีความโปร่งแล้วจะต้องเติมสารอาหารให้เต็มที่ ผักบุ้งให้ปุ๋ยครั้งเดียว ตอนที่เราจะหว่านเมล็ดเนี่ย เราใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักครั้งเดียวพอเลย อย่างแปลง อย่างแปลงนี้นะคะ หมูอ้วนใส่ปุ๋ยคอก อันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกจะเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ สามกระสอบใหญ่ๆ กระสอบละ ยี่สิบ กิโลนะคะ เท่ากับใส่ปุ๋ยคอกไป หกสิบ กิโลต่อพื้นที่ หก เมตรนะคะ เท่ากับ หนึ่ง เมตรเราใช้ปุ๋ย สิบ กิโลนะคะ คำนวณง่ายๆเลย หนึ่ง เมตรใช้ปุ๋ย สิบ กิโล ระหว่างที่ก่อนที่เราจะหว่านนะคะ พอเราหว่านปุ๋ยคอกไปแล้ว หกสิบ กิโลนะคะ ใน หก เมตรนี้ หว่านปุ๋ยคอกไปเสร็จเรียบร้อย หมูอ้วนก็จะเอาหน้าดินดี หน้าดินดีหมายถึง ดินใหม่ เพราะว่ากันอันนี้เป็นดินเก่า ผสมปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูอ้วนก็เอาดินดีก็คือเอาดินปรุงปลูกเนี่ยมาโรยหน้านะคะ ให้มีความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำนะคะ พอรดน้ำเสร็จหมูอ้วนก็จะมาเซาะร่องระยะห่างของการปลูกผักบุ้งนะคะ จะอยู่ที่สิบห้า สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะเซาะร่องแบบนี้ การเซาะร่องก็คือ ตีพรวนขึ้นมานะคะ เพื่อให้มันมีร่อง พอมันมีร่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะหว่านเมล็ดลงไปในร่อง นะคะ นี่เราก็เซาะร่องแบบนี้เลย จนครบทั้งแปลงนะคะ ก่อนที่จะเซาะร่องเนี่ยต้องรดน้ำก่อนนะคะ พอรดน้ำให้หน้าดินชุ่มแล้วเนี่ย พอเราเซาะร่องแล้วเราจะรู้เลยว่า ความ ชุ่มชื้นเนี่ยยังลงไปไม่ครบ นะคะ ฉะนั้นพอเราหว่านเมล็ดเนี่ยแล้วเราก็รดน้ำอีกทีหนึ่งน้ำมันก็จะซึมผ่านได้ง่ายนะคะ การหว่านผักบุ้งนะคะ เม็ดผักบุ้งน่ะเม็ดใหญ่นะคะ เราก็แค่อย่างนี้ได้เลย แล้วก็หว่านลงไปนะคะ หว่านไม่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ หมูอ้วนก็จะหว่านแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ให้มันแน่นจนเกินไป หนึ่งกำมือเนี่ยก็หว่านได้ประมาณสามร่อง อย่างนี้นะคะ อาศัยกะระยะนะคะ วิธีการกบนะคะ หมูอ้วนจะใช้มือนะคะ กบลงไปที่หลุมที่เราได้หว่านเมล็ดนั่นเองนะคะ ก็คือเราใช้แค่ปลายนิ้วมือเบาๆนะคะ ค่ะ ตวัดดินมาแบบนี้นะคะ กบแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้ดินเนี่ย ปิดหน้าเมล็ดนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มดหรือนกเนี่ยมาขโมยเมล็ด แล้วก็เป็นการบ่มนะคะ เมล็ดไปในตัวด้วยนะคะ พอเรากบแบบนี้จนครบแล้วนะคะ น้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะดูแลรักษาโดยการรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ทุกวันเลยในช่วงระยะเวลา เจ็ด วันนี้นะคะ ประมาณ ห้า วันเนี่ยผักบุ้งก็จะเริ่มงอกมาเป็นต้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือต้องรักษาความชื้นในดินห้ามขาดเลยนะคะ รดน้ำเช้าเย็นให้ชุ่มชื้นทุกวันนะคะ แล้วเมล็ดผักบุ้งก็จะเริ่มงอกมานั่นเองค่ะ วิธีการก็มีเท่านี้นะคะ หว่านเมล็ดกบเมล็ดแล้วก็รดน้ำนะคะ รักษาความชื้นในดิน เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูผักบุ้งที่หว่านมาแล้ว ห้า วันนะคะ ว่าเวลางอกแล้วจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ที่เราหว่านเขาเป็นแถวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือแปลงผักบุ้งนะคะ ที่ผ่านมา ห้า วันแล้วนะคะ เมล็ดผักบุ้งก็จะงอกเป็นแถวเป็นแนวแบบที่เราหว่านเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พอเราปลูกไปได้ สอง อาทิตย์นะคะ หรือ สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ เราก็จะต้องทำการพรวนดินอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะมีวัชพืชหรือไม่มีวัชพืชก็ต้องพรวนดินนะคะ หลักๆเนี่ยที่พรวนดินเนี่ยเพื่อกำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็เป็นการพลิกหน้าดินเพื่อให้ปุ๋ยน้ำหมักที่เราพ่นวันเว้นวันเนี่ยซึมลงไปในดินได้ง่ายเพิ่มเติมนะคะ คือการกระจายให้ดินน่ะโปร่งร่วนนั่นเองนะคะ วิธีการพรวนก็คือใช้อะไรก็ได้ที่มันแหลมๆนะคะ ที่มีความ กว้างเนี่ยเท่ากับร่องของผักบุ้งของเรานะคะ แล้วเราก็จะพรวนลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ข้อดีของการพรวนดินนะคะ นอกจากจะกำจัดวัชพืชให้กับแปลงผักบุ้งของเราแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการพลิกดินนะคะ ให้อากาศเนี่ยลงไปในดินได้เพิ่มเติมได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เมล็ดผักบุ้งเนี่ยที่ยังไม่งอกนะคะ ได้พลิกขึ้นมาสามารถงอกได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหว่านผักบุ้งอ่ะจนเยอะเกินไปลึกเกินไปเมล็ดเขาไม่สามารถขึ้นมาได้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยเมล็ดไปอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะ เราก็จะพรวนแบบนี้นะคะ การปลูกผักบุ้งหนึ่งครั้งจะพรวนดินแค่ครั้งเดียวนะคะ เราจะใช้เวลาปลูกผักบุ้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด วันนั่นเองนะคะ แต่ว่าสูตรของหมูอ้วนเนี่ยก็จะเก็บผักบุ้งทานในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะคะ เพราะว่าหมูอ้วนชอบผักบุ้งระยะนั้น มีความกรอบแล้วก็มีความหวานมากสำหรับหมูอ้วนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักบุ้งที่มีอายุครบเก็บแล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง วันเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือผักบุ้งที่อายุครบเก็บแล้วนะคะ อายุ ยี่สิบสอง วันแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ใหญ่โตสวยงามไม่มีวัชพืชแซมในแปลงเลยนะคะ เพราะเราได้ทำการพรวนดินไปเมื่อวันที่ สิบสี่ นั่นเองนะคะ ของการปลูก แล้วก็เราบำรุงด้วยน้ำหมัก สามสูตรวันเว้นวัน ไม่มีการเติมปุ๋ยในระหว่างปลูกเลยนะคะ แค่ให้น้ำหมักอย่างเดียว ไม่มีแมลงกวนแล้วผักบุ้งนะก็อวบก็อ้วนนะคะ ที่สำคัญนะถอนง่ายมากเลยนะคะ วิธีการถอนก็แค่สะกิดรากนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย เราก็จะได้ผักบุ้งแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าวิธีการปลูกผักบุ้งในสไตล์ง่ายๆแบบหมูอ้วนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังอยากจะหาอาชีพเสริมอยู่นะคะ การลงทุนของหมูอ้วนนะคะ ผักบุ้ง หนึ่งกิโลกรัมเมล็ดนะคะ ที่หมูอ้วนซื้อมาอยู่ที่ราคา หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หมูอ้วนหว่านได้สองแปลงนะคะ แปลงของหมูอ้วนมีขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะคะ สองแปลงก็เท่ากับ สิบสอง เมตร หมูอ้วนเก็บขาย หนึ่งเมตร หมูอ้วนจะเก็บได้ห้ากรัมนะคะ กรัมหนึ่งหมูอ้วนจะขาย ยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งเมตรก็ได้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แปลงนี้จะเก็บได้ทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งละ ห้ากรัม เท่ากับแปลงนี้ได้เงิน หกร้อย บาทนะคะ ลงทุน หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ปลูกได้สองแปลงเก็บขายได้แปลงละ หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นต้นทุนดีๆ ให้ไอเดียดีๆ ให้หลายๆคนเนี่ยได้นำไปประยุกต์ใช้ให้เป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองนะคะ วันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจไอเดียดีให้กับหลายๆคนที่กำลังหาอาชีพเสริม หวังว่าจะทำตามกันได้อย่างง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งผักบุ้งทานออนไลน์หมูอ้วนก็มีบริการสั่งพร้อมสลัดได้เลยค่ะ รวมๆกันไปนะคะ ผักบุ้งหมูอ้วนขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นผักบุ้งที่ปลอดสารพิษแบบนี้นะคะ สั่งได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สั่งสลัดสั่งผักต่างๆปลอดสารพิษรวมๆได้เลยค่ะ ออนไลน์ขายแล้ว